Oh no, I cannot see this one. มาม่าจะไม่เห็นเขา
นี่ไงเขานั่งอยู่บนเสาไงลูก อืม
จะไม่เห็นเขาไม่ให้ไม่เห็นหน้าเขา
อ๋อเขามืด ก็มันมืดมันเป็นตอนค่ำไง ยังไม่สว่าง บิเดียจะปั่นจักรยานไปอเมริกาเหรอ ทำไมยาวจังเลยรถไฟอ่ะ รถพ่วง
ดูทั่ว
อุ้ยมีน้องนั่งด้วยไอ้ baby นั่งรัดเข็มขัดด้วยเหรอ
รักบิเดียทำเอง
บิเดียทำเองทำไมเก่งจังเลยลูก
เขาเขาเขาทำแบบนี้อันนี้เขาก็ทำเขาก็เขาก็ทำแบบนี้เขาก็ทำแบบนี้เห็นไหม
อ่าอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ โอเค หนูจะพาน้องไปเที่ยวไหนคะ
อันนี้ ไปเที่ยวไปหามามาอันฉันก็มีอันนี้
อืมที่ล็อก
มี
โอ้โห ที่ล็อกรถ โอ้โห เยี่ยมมากเลย ไม่กลัวจักรยานหายเลยลูก
ใช่
จักรยานสวยมากเลยนะคะ
มันต้องกดไหนป๊าป๊าว่ามุจิดูเด็กซะ Huh? Oh.
เฮ้ยขุด เอาพาน้องปั่นไปเที่ยวสิ
<laughs> I come, mommy.
ไป น้องอยากไปเที่ยวแล้วบิเดียน้องรอนานแล้วบิเดีย ไป น้องอยากไปเที่ยวแล้วค่ะ
อ่ะไปไป
ไปเที่ยวเลยพาน้องไปอเมริกาหน่อยปั่นไปเลย
ยังยังมามา
เออไปโซ
อยาก
vacation หนูไป ไปเที่ยวเลย vakantie ไป Doei doei บิเดีย
Why where where are you going?
เอา where are you going? You where are you going? I have to ask you.
Mommy, where are you?
Bye.
Oh,
Veel plezier.
here. Uh, Mommy,
<laughs> เอาจูงเอาจูงเอาจักรยานน่ะ
I want some water.
Uh, you want some water?
This is for you, okay? Uh, this is for you, okay?
Oh, for baby. Wow, very good, Bidia.
This is for you, okay?
For mama?
Yes.
Oh, thank you. <sighs> I have enough. Thank you. Bye bye, Bidia. Bye bye. Veel plezier.
ฉันก็มาไปไปที่น้องอยู่เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเที่ยว
กลับมายัง
เดี๋ยวกลับมาแล้วไปบ้านแล้ว
<laughs> กลับมาแล้วมาถึงบ้านแล้ว กลับมาบ้านแล้ว
มาม่า I have this one and this one, okay?
โอเคบิเดียอยากไปนอนหรือยังบิเดียขึ้นบ้านนอนหรือยัง
ยังไม่
อ้าวมันจะสามทุ่มครึ่งแล้วนี่ ไปสามหรือสี่ทุ่มแล้วบิเดียจะสี่ทุ่มแล้ว ไม่นอนเลยเหรอลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นอีกไหมบิเดีย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นอีกได้ไหมคะ ฮะ
แมนดี้จะมา
อ๋อแมนดี้กับอินเนอร์จะมาเยี่ยมพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปนี่ก่อนเราจะไปนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาแต่เช้าดิ อืม
เขาก็จะไปโอ้ wat gebeurt daar met de auto?
อืม
Nee, je moet ook zo doen.
โอเคบิเดียมาม่า ga naar bed.
No, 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 I will do and mommy comes to see and I
What do you have?
and you can
This this is the lock
and you can this one and this one and
for your bike.
I can help. Uh, this one,
This one, yes. No, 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 not do like that.
this, this, this one,
No.
and this one.
No, you have to look, Scott. Look.
Uh,
Let me see.
wat doe je?
Een beetje opruimen.
Zij kan niet erin. Dat,
Nee. Die hoort aan de fiets, hè?
dat is, is dat een speelgoed?
Nee, dat is een slot. Om de fiets vast te zetten.
Deze van
ไปนอนไปลูกป่ะป่ะสี่ทุ่มแล้วน้องบีเดีย
Mommy, this is for me.
โอ้ ย
And unicorn.
บีเดีย
And she and she,
Do you want to go to bed?
um, I have this one and
Oh, earring. Your earring?
yeah, no,
No.
this one
Oh, do you have only one?
and this one.
<laughs> This one very big. <laughs>
<laughs> You want also?
Oh no, thank you.
You love this one.
Yeah.
You want also? You
Oh, oh yeah, yeah.
yeah, I can help you and and you.
Okay. It's beautiful.
Yes.
Beautiful.
Now.
Oh, it's very heavy. Thank you, Bidia.
Bye.
Bye bye, Bidia.
I can uh,
โอเค ไปไปเที่ยวต่ออเมริกาไปไปโอ้ ไม่ได้นอนหรอกวันนี้
Uh, yeah. Mommy, I go now. You this is my feet and you can walk.
โว้ยชนชน